เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นสารภาพกลางรายการด่าหยาบเก้าเกริกพลในแชทเพราะโกรธจัด หลายคนคงจำได้เป็นอย่างดีสำหรับสาวเจนนี่เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นที่มีกรณีส่วนแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ กับน้องเกล้าเกริกพลนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดสาวเจนนี่ก็ถูกแฉอีกรอบหลังจากที่เพจมธุสรได้โพสต์ข้อความระบุว่าล่าสุดมีแชทหลุดพูดคุยระหว่างศิลปินกับเจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นโดยมีเนื้อหาพูดถึงเกล้ากันอย่างเมามันซึ่งมีเนื้อหาที่หยาบคายมาก ซึ่งสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาบอกทางรายการคุยแซ่บโชว์ว่า เรื่องแชทหลุดนั้นมันมีแชทจริงและแชทปลอมวันแรกที่เกิดเรื่องยอมรับว่าเป็นของจริงหลังจากดูไลฟ์ของน้องเราร้องไห้หนักสติหลุดจนส่งแชทไปว่าไอเด็ก เอ็กซ์ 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 ตรงนั้นต้องขอโทษจริงๆซึ่งตนก็รู้ว่าใครเป็นคนแคปข้อความนั้นไป